ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พ่อทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะ ทำไมต้องไปรับงานพวกนั้นด้วยล่ะ ข้าทำอะไรแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเองฮะ อย่าริมาสอนข้า ถอยไป โธ่อาจารย์คง แล้วพวกฉันกับชาวบ้านทางนี้ล่ะจะทำยังไง ผู้ใหญ่บุญช่วยพูดตัดพ้อออกมา แต่ทว่าในตอนนี้ อาจารย์คงกลับมีแววตาที่แข็งกร้าวมองมาทางผู้ใหญ่ พร้อมกับทำตาขวางใส่ชาวบ้านที่มายืนออกัน ก่อนจะเดินกระแทกเท้าลงมาอย่างไม่พอใจ พร้อมกับคว้ามอเตอร์ไซคันเก่าขับออกจากบ้านไปทันที นนท์เอง ทำได้แค่ยืนมองตามหลังผู้เป็นพ่อ ซึ่งเขาไม่เคยเห็นพ่อเป็นอย่างนี้มาก่อน นนท์เอ้ย เอ็งพอจะไปกับพวกเราได้ไหม พวกเราไม่เหลือใครให้พึ่งแล้ว ที่หมู่บ้านศาลาพัก เป็นหมู่บ้านที่มีความชำนาญและมีฝีมือในการหล่อพระประธานองค์ใหญ่ ซึ่งเมื่อเดือนก่อน ได้มีเศรษฐีใจบุญมาว่าจ้างให้หล่อพระ ด้วยความศรัทธาของเศรษฐี เขาได้มอบทองคำแท่งจำนวนไม่น้อยให้หล่อไว้ด้านในของเศียรพระ แล้วฝากให้นำไปส่งที่วัดป่าสางภูสูงตามกำหนดฤกษ์ยามที่ได้ตกลงกันไว้ ว่ากันว่าแถบป่าโดยรอบของวัดที่จะไปส่งพระนั้น ขึ้นชื่อว่าเป็นป่าผีดุ และใกล้กันนั้น มีข่าวว่ามีซุ้มโจรอาศัยอยู่อีกด้วย และนี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ผู้ใหญ่บุญช่วยมาร้องขอให้อาจารย์คงไปกับคณะส่งพระ เพื่อปกป้องคุ้มครองชาวบ้านจากภูตผีวิญญาณร้าย แต่อาจารย์คงเองกลับเลือกไปรับงานจ้างจากผู้ใหญ่เลิศแห่งหมู่บ้านสางผู้สูง ซึ่งต่างก็รู้กันดี ว่าผู้ใหญ่เลิศมีสมุนเป็นหมอผีที่ชื่อว่าคำเปิง ณซุ้มมือปืนในป่าสางภูสูง สุดท้ายไอ้อาจารย์คงมันก็เห็นแก่เงินที่ข้าจ้าง ดีจริงๆไม่มีมันสักคนมาร่วมคณะส่งพระงานนี้ก็ไม่มีอะไรยากแล้วจะไว้ใจได้เลยพี่เลิศไอ้นี่มันรักหมู่บ้านอย่างกับอะไรดี พวกเอ็งอย่าห่วงไปเลย ข้าจ้างให้มันไปทำอย่างอื่นแล้วจะได้เลี่ยงการปะทะกับมัน ไม่งั้นงานพวกเราคงไม่สำเร็จแน่ ผู้ใหญ่เลิศบ้านสางผู้สูง ผู้ซึ่งอยู่เบื้องหลังของซุ้มมือปืน ด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ จึงล่วงรู้ว่ามีเศรษฐี นำทองคำมาหล่อในองค์พระ แล้วจะนำมาถวายให้วัดป่าที่หมู่บ้านแห่งนี้ เขาจึงส่งคนมาสืบข่าวที่หมู่บ้านศาลาพัก จนรู้แน่ชัดว่าเป็นวันพรุ่งนี้ ที่จะมีการส่งมอบพระประธานที่มีทองคำหล่อไว้ที่เศียร คณะส่งพระได้นั่งรถอีแตนลัดเลาะกันไปตามทางที่ไม่กว้างนัก ทุกคนต่างมีอาวุธปืนติดตัวกันมาด้วย ยกเว้นแค่นนท์ที่มีเพียงย่ามสะพายบ่าเท่านั้น พวกเขาใช้เวลาเดินทางกันตั้งแต่ช่วงสาย จนกระทั่งถึงช่วงค่ำ ก็เดินทางมาถึงป่าสางภูสูง เมื่อรถได้เลี้ยวเข้าสู่พื้นที่ป่า แล้วเดินทางต่อไปได้อีกไม่ไกลนัก รถอีแตนก็ต้องชะลอความเร็วลงแล้วหยุดจอด ที่เบื้องหน้ามีต้นไม้ใหญ่นอนพาดขวางถนนปิดการสัญจรเอาไว้ นนท์ได้รีบลุกขึ้นก่อนจะส่งเสียงบอกออกไป ลุงผู้ใหญ่เตรียมรับมือด้วยนะครับเรากำลังจะถูกปล้น พูดจบ นนท์ได้กระโดดลงจากรถ ก่อนจะนั่งลงกวาดฝุ่นดินบนพื้นแล้วกำขึ้นมาบริกรรมคาถามายาพลางตา ก่อนจะขว้างฝุ่นนั้นขึ้นเหนือหัว เสียงปืน ได้ดังมาจากทางป่ารกในทิศทางที่นนท์กระโดดลงมา ทำให้พื้นดินรอบตัวฟุ้งกระจายด้วยแรงของกระสุนปืน ทุกคนลงจากรถหาที่กำบังเร็วเข้า ไม่รอช้า ทุกคนรีบกระโดดลงจากรถแล้วมาหลบอีกฝั่งหนึ่ง นนท์เองก็รีบฉากตัวหลบมารวมกลุ่มด้วยเช่นกัน ขอบคุณพี่พรายมากที่มาบอกฉันเรื่องโจร นนท์ได้แงนมองขึ้นไปบนกระบะรถอีแตน ที่มีนางผีพรายยืนมองอยู่
ไม่เป็นไรจ้ะ พี่ยังมีพรรคพวกมาช่วยอีกนะ
พอผีพรายพูดจบก็หายตัวไปในทันที อะไรกันวะยิงกันตั้งหลายคนไม่โดนสักนัด ไปกระจายกำลังกันออกไปจัดการพวกมันให้ได้ ทางด้านผู้ใหญ่บุญช่วย ได้ส่งสัญญาณให้ลูกบ้านกระจายกำลังกันหาที่กำบังที่เป็นต้นไม้ใหญ่ข้างทาง โดยที่ผู้ใหญ่เองจะคอยยิงสกัดไว้ให้เป็นระยะ แต่ทว่าทันใดนั้น กลับปรากฏฝูงผีโผล่มาจากทางด้านหลังของชาวบ้านร่วมยี่สิบตัว มันเดินโยกเยกเข้ามาอย่างประสงค์ร้าย นนท์ช่วยด้วยยิงมันไม่เข้าเลยพวกมันไม่ใช่คน คณะส่งพระคนหนึ่งได้ตะโกนขึ้น ก่อนจะพากันวิ่งหนีคมกระสุนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งที่ข้างรถ นนท์รีบล้วงมือเข้าไปในย่าม หยิบควายดินปั้นออกมาวางไว้ที่พื้น ก่อนจะท่องมนต์คาถาแล้วออกคำสั่ง ปรากฏควายธนูตัวใหญ่สีดำ มีรอยยันสีเพลิงอยู่ตามตัว มันรีบวิ่งกระโจนไปทางพวกฝูงผีทันที แต่ทว่า วิ่งไปยังไม่ทันถึงฝูงผี ควายธนูก็ถูกแสงอาคมสกัดไว้ จนร่างแตกสลายหายไป ทุกสายตาของคณะทรงพระถึงกับตะลึงตาค้าง เมื่อเห็นควายธนูระเบิดไปต่อหน้าต่อตา ลุงผู้ใหญ่รีบพาทุกคนหนีไปอีกทางก่อนครับ คงต้องสละรถทิ้งไว้ที่นี่ก่อนผมจะล่อพวกมันไปอีกทางให้เอง มันจะดีเหรอนนท์ไปกับพวกเราเถอะนะ ผมต้องไปอีกทางครับต้องจัดการฝูงผีพวกนั้นก่อนและหาตัวหมอผีที่อยู่เบื้องหลังพวกมัน เร็วครับลุงผู้ใหญ่ไม่มีเวลาแล้ว พูดจบนนท์ก็ออกตัววิ่งไปทางฝูงผี พร้อมกับที่ผู้ใหญ่บุญช่วยและชาวบ้านก่อฉากถอยร่นหนีเข้าป่าไปอีกทาง นนท์ได้หมอบตัวลงล้วงมือเข้าไปในย่าม ก่อนจะหยิบยันสรรพสัตว์ออกมา แล้วร่ายคาถาเรียกต่อหัวเสือฝูงใหญ่ ก่อนจะโยนยันสรรพสัตว์ขึ้นเหนือหัว สะเก็ดไฟได้ลุกไหม้ไปทั่วยัน แล้วแตกกระจายขึ้นเบื้องบน ปรากฏต่อหัวเสือฝูงใหญ่บินว่อนพร้อมรอรับคำสั่ง พี่ต่อ ฝากเล่นงานไอ้พวกโจรนั้นให้ที ลุยเลย สิ้นคำสั่ง ฝูงต่อได้ทะยานเข้าหากลุ่มพวกโจรอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาเพียงครู่เดียว ก็เกิดเสียงเอะอะโวยวายของพวกกลุ่มโจร นนท์ไม่รอช้า รีบวิ่งมุ่งหน้าเข้าไปหาฝูงผี ก่อนที่จะทรุดตัวลงเอามือทาบไว้ที่พื้น ปากก่อท่องคาถายังไม่หยุดพัก ครั้นฝูงผีเบื้องหน้าที่กำลังเดินเข้ามาหา ก็ได้ถูกธรณีอาคมสูบจมลงไป แต่แล้วก็ได้ปรากฏร่างของชายสูงวัยเดินออกมาจากเงามืด พ่อ อาจารย์คงยืนพนมมือแล้วเรียกฝูงผีออกมาเพิ่ม ไม่รอช้า ฝูงผีก็ได้วิ่งกรูเข้ามาหานนท์ทันที แต่ทว่า มันก็เข้ามาไม่ถึงตัว ก่อนจะถูกธรณีอาคมสูบลงไปเหมือนกับพวกผีก่อนหน้านี้ แสบไม่เบาเลยนะ แต่ถ้าเป็นพ่อตัวจริงป่านนี้ฉันคงลงไปนอนกองอยู่กับพื้นแล้วล่ะ นนท์พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะเอาเชือกเส้นเล็กที่คอออกมาแล้วโยนขึ้นไปบนอากาศ ก่อนที่เชือกเส้นนั้น จะกลายเป็นเชือกเส้นใหญ่ยาวที่เรียกกันว่าเชือกยมทูต เป็นวิชาที่พ่อได้สอนเอาไว้ ไปมัดตัวพ่อไว้ซะ สิ้นคำ เชือกนั้นก็พุ่งตรงไปมัดตัวอาจารย์คงไว้ ไม่นานนัก ร่างของอาจารย์คงนั้น ก็กลับกลายเป็นร่างของอาจารย์คำเปิง ที่ได้ใช้วิชาพรางตาปลอมตัวมา ลุงยงออกมาได้แล้วครับ เบาๆมือหน่อยนะลุง ปรากฏร่างผีป่าลุงยง แกเดินถือหวายเข้าไปหาอาจารย์คำเปิง ก่อนที่จะหวดฟาดด้วยหวายเข้าไปหลายที จนอาจารย์คำเปิงร้องเสียงดังลั่น สุดท้าย ได้มีเจ้าหน้าที่ทางการหลายสิบนายเดินออกมาจากที่ซ่อน แล้วล้อมเข้าจับกลุ่มผู้ใหญ่เลิศกับพรรคพวก เรื่องนี้สำเร็จลงได้ด้วยความร่วมมือของอาจารย์คง ที่ยอมเป็นสายลับให้กับทางการ อาจารย์คงเอง ได้แอบไปทำลายพิธีกรรมหลายอย่าง และปลดปล่อยภูตผีที่ถูกกักขังเอาไว้ที่สำนักอาจารย์คำเปิง นนท์และพวกชาวบ้านเองก็เพิ่งรู้ความจริง ว่าอาจารย์คงแอบเป็นสายลับให้กับทางการในการจับกุมในครั้งนี้ พ่อเองนี่มันร้ายจริงๆนะไอ้นนท์เล่นหลอกพวกเราเสียจนเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง ศาลาพักข้างสุสานภาคสาม หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงาน นำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ